ช่ค่ะ
อ่าอันนี้เรียบร้อยกันไปนะคะใครมีคำถามไหมคะทั้งที่นี่ทั้งทางบ้าน น่าจะครบถ้วนนะคะ เป็นไงคะเสร็จสับเรียบร้อยนี่นะแบบนี้ในในของใครเสร็จแล้วบ้างคะ มาโชว์อันนี้นี่ก็เมื่อกี้ที่เราโชว์กันเล่นโอ้โหนี่สีแบบมรกตสวยงาม
จริงๆต้องใส่อีกนะต้องใส่อีกต้องใส่ให้เต็มใช่
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะส่วนนี้ค่ะนี่ก็ฝีมือคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานี่ค่ะก็ใช่น้องตัวเล็กๆคนนั้น
นี่ต้องอันนี้
เด็กน้อยใช่ไหมเด็กน้อยโชว์ตัวหน่อยค่ะมา ชูหน่อยจะเห็นไหม
จริงจริงๆแล้วนะถ้าเกิดที่บ้านปลูกจำปาจำปีนะแล้วต้องการสเปรย์กลิ่นจำปาจำปีกุหลาบนะทำแบบนี้ได้ด้วยนะ
นี่
ใช่ใช่ใช่แต่พวกนี้มันไม่ได้ไล่ยุงไง
นี่ฝีมือคนนี้ค่ะขวดนี้ไหนมาโชว์ตัวหน่อยพอดีกล้องไม่ได้ละ
แค่หอมเฉย
<laughs> ไม่สามารถได้ ต้องโชว์ตัวโชว์ตัวเองละนี่ค่ะจะเห็นไหมนะนี่ฝีมือหนูเองใช่ไหมคะทำยากไหม
ๆยากตอนตัด
ยากตอนตัด เห็นอยู่ใช่ไหมคะอ่ายากตอนตัดแค่นั้นเองนี่ ไหนโชว์ทำหน้าภูมิใจภูมิใจไหม
<laughs> หนูอายค่ะ
โอเคเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองเนี่ยเราก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะในการที่จะพากันทำตรงนี้ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกให้รู้จักสมุนไพรที่ใช้ในการไล่ยุงได้นะคะมีอะไรบ้างนะ แล้วก็เนี่ยค่ะพากันลงมือทำนะแล้วก็เสร็จสับออกมาละได้ละ แบบนี้นะคะสีสวยด้วยนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ไม่ได้ยากเลยเพราะเนี่ยชักชวนกันนะคะไปลงมือทำด้วยกันตามที่เมื่อกี้เราบอกขั้นตอนกันไปนะนี่ก็ได้ขวดละเห็นไหมคุณพี่ผู้ชายก็ทำได้ นะคะ
ดองลืมๆไว้
เนี่ย
ทำเก็บไว้ที่บ้านค่ะ
แค่นี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียบร้อยกันไปสำหรับการทำสเปรย์กันยุงนะเพื่อใช้ในการไล่ยุงเราไม่ฆ่าเนาะเราใช้ในการไล่
ค่ะ ไล่แต่ไม่ได้ฆ่า
ป้องกันนะ
สลบนะเขาสลบนะบางคนเอ้าไม่ฆ่าแล้วจะไปเลยเขาสลบแล้วเขาก็จะหนีไปอยู่ที่อื่น
หรือหรือต่อให้ ต่อให้ครั้งแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่เจอบ่อยๆก็ไม่ไหวนะใช่ไหมมันมึนใช่ไหมเจอบ่อยๆก็ไม่อยากจะมา
ก็ดีดีดีกว่า ดี ดี ที นะไม่เป็นอันตราย
ค่ะ
ใช่ในขณะที่ฉีดเนี่ยเราก็ยังนั่งกับเขาได้ไง เราก็นั่งนั่งอยู่ใน ห้องรับแขกดูทีวีไปฉีดไปแล้วก็นั่งไม่ต้องแบบฉีดแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นเปิดประตูเปิดหน้าต่างไม่ต้องไม่ต้อง
อืมเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ค่ะ ใช
ได้เพราะว่ามันอะไรไหมมันคือสมุนไพรไทยไง
่ อืมทำมาจากพืช
เราหยิบจับสมุนไพรไทยที่ปลูกแบบธรรมชาติด้วย
ค่ะ
แบบนี้มาใช้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการดึงก็เรียกภูมิปัญญาบรรพบุรุษนั่นแหละ
ค่ะ
นะแล้วก็มาทบทวนแล้วก็นำมาบอกเล่ากันนะแล้วก็ให้ชวนกันลงมือทำแบบง่ายๆประหยัดรายจ่ายในบ้านได้ด้วย
ค่ะ ใช่
ไม่ต้องไปซื้อ
ถูกต้อง
ใช่ไหมโอเคก็ครูสาก็นำสิ่งที่ได้ทำเองที่บ้านก็มาถ่ายทอดบอกต่อกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็ ทำยากไหมคะคนที่นี่หลังจากลงมือแล้ว ทุกคนจะบอกว่าอ้าวเสร็จแล้วเหรอโถไปลงซื้ออยู่ตั้งนาน แค่นี้เอง โอเคถ้างั้นก็ ขอบคุณครูสาค่ะสละเวลามาแบ่งปันความรู้แบบนี้ด้วยกันขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็คนคนที่นี่ด้วย ที่มาร่วมกันแล้วก็คนคนทางบ้านที่ติดตามกันสวัสดีค่ะพบกันอาทิตย์หน้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ